ค่ะอยู่กับ Enjoy ในช่อง Enjoy by the way นะคะ และข้างหลังที่เห็นอยู่นี่ค่ะ ก็คือเป็นรถน้องใหม่จากค่าย Great Wall Motor นะคะ นั่นก็คือเจ้า All New GWM Tank 300 ค่ะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 เทอร์โบค่ะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 244 แรงม้านะคะ แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าของเขานั้นให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 106 แรงม้าค่ะ จะมีความน่าสนใจขนาดไหนเห็นสวยๆแบบนี้เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันเนาะว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง จุดเด่นๆที่เราเห็นคือตอนนี้เราเปิดไฟอยู่เนาะเราก็จะเห็นทั้งไฟ LED ไฟด้านหน้าไฟตัดหมอกแล้วก็รวมถึงไฟด้านหลังเนาะก็จะเป็น LED ทั้งหมดค่ะที่สำคัญเด่นๆก็คือเจ้า ชิ้นนี้เนาะเราก็เห็นว่าเขาอะตกแต่งมาให้ดูแบบว่าเป็นออฟโรดมากยิ่งขึ้นเนาะตัวนี้ค่ะมันก็จะล้อไปถึงซุ้มล้อ แล้วก็พูดได้เลยว่าเหมือนรอบคันเลยลาดไปถึงด้านหลังเลยค่ะซุ้มล้อหลังก็มีเนาะแล้วก็ไปถึงตัวด้านท้ายเลยค่ะ กระจังหน้าของเขาดูบึกบึนเนาะอันนี้คือเป็นกล้องหน้ารถเนาะทีนี้แผงไอ้ตัวนี้เนาะมันก็จะมีเซ็นเซอร์ฝังอยู่ทั้งหมด6จุดค่ะคันนี้ระบบความปลอดภัยเขาก็จัดมาเต็มเซ็นเซอร์รอบคันมีกล้องหน้ากล้องหลังบอกได้เลยว่าเหมือนตัว Haval H6 เลยค่ะอันนี้ก็จะดูแบบโดดเด่นทำให้ดูบึกบึนเนาะจะบอกว่าพูดถึงความออฟโรดอะถ้าไม่มี ลิงข้างล่าง ไม่ได้นี่เขามีเนาะไฟลากจูง เนี่ยค่ะช่วงล่างก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะอันนี้พูดถึงในส่วนของด้านหน้าเนาะไปดูด้านข้างกันบ้างว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างถ้าดูด้านข้าง เราจะรู้เลยว่ารถคันนี้ก็คือออฟโรดเนาะ อย่างเช่น ล้อนี่ก็คือล้อออฟโรดจริงๆเลยเนาะอันนี้ขอบเป็น17นิ้วนะคะยางที่เขาให้มาเป็น 265/65 R17 อันนี้เป็นยางเฉพาะเลยนะคะที่ใช้สำหรับรถออฟโรดโดยเฉพาะจริงๆค่ะต่อมากระจกด้านข้างนะคะอันนี้เขาก็ออกแบบให้เป็นสี่เหลี่ยมเนาะก็จะดูเหมือนแบบว่าบึกบึนให้ดูแบบ น้อยมากที่จะเป็นโค้งมนนะเขาจะดูเป็นทรงเหลี่ยมๆทรงถังทรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถึงได้ชื่อว่าแทงเนาะสมกับชื่อเขาแล้วค่ะตรงนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวเนาะก็จะมีมาให้นิดนึงน่ารัก ประตู ที่จับประตูเขาตรงนี้ก็จะ ดูแบบแข็งแรงดีนะคะเนี่ยค่ะที่บอกเมื่อกี้ว่า ตัวบันไดอะค่ะก็เหมือนล้อไปกับตัว ซุ้มล้อที่เป็นกันชนด้านหน้าด้วยเนาะมันก็เลยดูเหมือนว่าเอ๊ะเป็นชิ้นเดียวกันตรงนี้เดี๋ยวลองปีนดูเนาะโอเค คือ โอเค อันนี้ก็ไม่ได้ขึ้นยาก เหมือนแบบพอดีนี่ขนาดอะไรสูงแบบ150 กว่าๆนะ ยังก้าวแบบกระชับเลยอะ โอเค ไม่รู้สึกว่ามันสูงเกินไปเนาะ แล้วมีแหลกหลังคาให้ด้วย แหลกหลังคาอันนี้ก็พร้อมแบบบรรทุกสัมภาระหรือว่าเสริมความหล่อให้เขาเนาะ ให้ดูเท่ไปอีกแบบหนึ่งโอเคค่ะ ส่วนไฟอันนี้ก็เป็น LED เหมือนกันเนาะ เหมือนด้านหน้า คันนี้ไฟเขาจะเป็น LED ทั้งหมดนะคะ กับนี่ค่ะ มีสัญลักษณ์ตรงนี้ด้วย 300 เป็นชื่อรุ่นเนาะ เป็น 300 อันนี้ก็จะบอกว่าคันนี้ใช้ทั้งน้ำมันแล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าเนาะ เป็น HEV ค่ะ มียางอะไหล่ให้ด้วยนะคะ เหมือนเขาแต่งมาให้อ่ะ พร้อมผจญภัย พร้อมลุยอ่ะ ก็คือออกคันนี้มาปุ๊บ ลุยออฟโรดเข้าป่าหรือว่าไปท่องเที่ยวอะไรได้เลยค่ะ กระจกเหมือนแบบจะแคบนิดนึง แต่ก็โดยรวมแล้วถือว่าเขาออกแบบมาให้เข้ากับสรีระรถ ให้ดูแบบบึกบึน ให้ดูเป็นเหมือนแบบเป็นสี่เหลี่ยม ให้ดูลุย ให้ดูออฟโรดจริงๆค่ะ เดี๋ยวลองเปิดดูว่าข้างหลังเป็นไง เห็นอย่างนี้เปิดไม่ยากเลยนะคะ แค่กดมาแล้วก็เบาด้วย นี่ขนาดผู้หญิงนะเนี่ย มือเดียวได้สบายๆเลยค่ะ กว้างขวางมาก อันนี้จะเป็นโช้คนะคะ เมื่อกี้ที่ถ้าสังเกตอะเหมือนว่าซอยเปิดง่ายมากเลย ใช้มือเดียวเปิดได้เลย อันนี้ก็จะเป็นเครื่องช่วยแบบให้ผ่อนแรงอะค่ะ ผ่อนน้ำหนักให้มันเบาขึ้นเนาะ เนี่ยผู้หญิงเปิดแบบมือเดียวได้เลยอะค่ะ แล้วนี่เปิดมาก็คือตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าเขานะคะ ที่ซ่อนอยู่ แล้วนอกจากนั้นก็จะมี อุปกรณ์ช่วยเหลือพิเศษเนาะที่เขาติดรถมาให้ค่ะ เป็นเครื่องมือ เพราะว่าเราบอกไปแล้วว่าคันนี้คือออฟโรด นี่มีสายชาร์จให้ด้วยอันนี้ดูดิ อันนี้เป็นปลั๊กไฟเหมือนไฟบ้านเลยค่ะ ที่สามารถเสียบไปเลย 220 โวลต์เลยนะคะ โอ้โห เลิศอะ ชอบชอบชอบ มีลำโพงด้วย เดี๋ยวลองพับเบาะก่อน เบาะของเขานะคะ เหมือนพับได้ 60-40 ดูก่อน แอบ ก็จะพับประมาณนี้เนาะ ก็กว้างอยู่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นภายในด้านหลังเนาะ เดี๋ยวเราไปดู ภายในด้านหน้าบ้างว่ามันจะมีอะไรที่สวยงามและ น่าตื่นเต้นขนาดไหน ไปชมกันเลยค่ะ เข้ามานั่งปุ๊บ อย่างแรกที่สัมผัสได้คือเบาะนั่งสบายมาก เนื้อสัมผัสดี เจ้าคันนี้เบาะฝั่งคนขับจะปรับได้ 8 ทิศทางค่ะ ส่วนฝั่งโดยสารจะปรับได้ 4 ทิศทางเนาะ แล้วก็เบาะของเขานะคะจะเป็นหนังเนปป้าค่ะ จะบอกว่าเป็นออฟโรด แต่เขาก็ไม่ลืมความพรีเมียม ความสะดวกสบายสำหรับคนขับเนาะ ก็คือเบาะเขาจะมีระบบระบายความร้อน แล้วก็ สามารถนวดได้ ปรับด้านหลังได้ memory ได้ แล้วก็มองไปด้านหน้านะคะ เราจะเห็นได้เลยว่าหน้าจอของเขา 12.3 นิ้ว เนาะทั้ง 12.3 นิ้วก็คือแบ่งเป็น 2 หน้าจอเนาะอันนี้ก็ 12.3 หน้าจอเขาจะเท่าๆกัน หลังพวงมาลัยจะเป็นหน้าจอที่แสดงผลเกี่ยวกับระบบการขับขี่ต่างๆ ส่วนด้านซ้ายหรือว่าตรงกลางเนาะคอนโซลกลางจะแสดงผลเกี่ยวกับมัลติมีเดียต่างๆเนาะดูหนังฟังเพลงแล้วก็เกี่ยวกับ control อุณหภูมิอะไรพวกนี้เนาะส่วนพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ค่ะ ก็สามารถ control เมนูต่างๆ ได้ผ่านพวงมาลัย หรือถ้าไม่ถนัดก็เจ้าคันนี้สามารถสั่งการด้วยเสียงได้ค่ะ มาพูดถึงอย่างแรกเลยคือระบบการขับขี่ของเขามีทั้งหมด 7 ระบบเนาะก็จะมีแบบว่าทั่วๆไป ขับขี่ปกติขับขี่ในโหมดทรายในโหมดลื่นหรือว่าเป็นตัวออฟโรดพูดง่ายๆว่าเหมือนในตัว Haval H6 เลยค่ะ รวมไปถึงสิ่งที่เหมือนกันก็คือระบบความปลอดภัยต่างๆ อย่างเช่นออกนอกเลน หรือว่า มีรถหรือสิ่งมีชีวิตเดินตัดด้านหลังเขาก็จะเบรกให้อัตโนมัติเนาะเพราะว่าคันนี้มีเซ็นเซอร์รอบคันเหมือนที่บอกค่ะ แล้วดูรวมๆภายในห้องโดยสารของเจ้าคันนี้เนาะก็จะบอกว่าเป็น mood and tone ค่ะ โทนของเขาก็คือสีดำแล้วก็ตัดกับสีเทาเนาะดูลวดลายเนาะแล้วการดีไซน์ของเขาค่ะ เก๋ไก๋มากตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนที่จับเนาะแล้วที่ทำให้เราสะดุดตาก็คือ ตรงคอนโซลด้านหน้าเนาะตรงนี้ค่ะคลาสสิกมากๆเลยค่ะ เป็นนาฬิกาเป็นเข็มเนาะแล้วก็คนขับนะคะสามารถปรับหรือเล่น มัลติมีเดียฟังก์ชันอะไรต่างๆ ได้ง่ายดายแม้แต่แอร์ค่ะ ก็คืออันนี้เป็นพัดลมเราสามารถกดด้วยมือเปล่า หรือว่าจะสั่งการด้วยเสียงอะไรแบบนี้ได้เลยค่ะเนาะเนี่ยค่ะ หน้าจอของเขาก็เป็นแบบ touch screen นะคะเนี่ยค่ะจะลดจะปรับอุณหภูมิยังไงได้หมดเลยค่ะ เนาะสามารถใช้งานได้ 2 แบบค่ะแอร์นี่ช่องแอร์เขาแบบดูแบบ ดีไซน์ไฮโซโบใหญ่มากเลยอะ เนาะอันนี้ช่องแอร์ของเขามีข้างหน้า 2 แล้วก็ ด้านคนขับ 1 แล้วก็ฝั่งด้านนู้น1เนาะ แล้วก็ เหมือนจะมี ambient light มี ambient light ด้วยสีตรงรอบแอร์เนาะเป็นสีชมพูออกม่วงๆเนาะด้านบนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มสั่งต่างๆ ที่สำคัญนี่เราเห็นนี้ไหมคะ มีซันรูฟด้วยค่ะ อ้าว pan ไปเลย นี่ค่ะหลังคา หลังคาแก้ว มีสลูปอันนี้ก็เป็นม่านนี่สามารถแบบ ใช้มือได้นะคะ โอเค ทีนี้เราก็เปิดซันรูฟเลย อัตโนมือค่ะ อันนี้ก็จะเป็นซันรูฟของเขาเนาะ อันนี้ก็ปิดค่ะ ก็คือเปิดได้ประมาณนึงเนาะก็คือประมาณนี้ เอาไว้ดูเดือนหรือว่าชมดาว เวลาไปเที่ยวตั้งแคมป์หรืออะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวต่อลงมาอีก ครั้งหนึ่งค่ะสำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกที่อยู่ตรงคอนโซลกลางเนาะก็จะมีตัวนี้ Wireless Charger ค่ะ สามารถวางโทรศัพท์แล้วก็ชาร์จได้เลยเนาะอันนี้เป็น Type C แล้วก็เป็น Type A ปกติเนาะตรงนี้ก็จะเป็นที่ จุดไฟค่ะ แล้วก็ถัดมาเป็นอันนี้เป็นโหมดต่างๆในการขับขี่ค่ะ ซึ่งก็เนี่ยค่ะ จะแสดงผลให้เรารู้ค่ะ อยู่ตรงหน้าจอกลางเนาะเนี่ยค่ะ อันนี้ง่ายมากเลยค่ะ ก็คือ เราชอบตรงที่เขาทำออกมาได้ชัดเจน อย่างเราหมุนไปค่ะ ก็จะขึ้นเลยว่าโหมดสปอร์ตอันนี้โหมดปกติเหมือนที่บอกเนาะ โหมดประหยัดค่ะดูทุกโหมดเลย โหมดพื้นโคลนอันนี้เราก็จะใช้ออฟโรดแล้วค่ะ อันนี้โหมดพื้นทรายอันนี้พื้นหิมะ เราได้พูดถึงช่วงล่างของโหมดต่างๆแล้ว จะบอกว่าช่วงล่างของเขาอัจฉริยะมากนะคะ เวลาเราเจอสภาพถนนหรือที่มันเป็นแบบว่าต้องใช้โหมดออฟโรดอะค่ะ เขาจะแสดงผลขึ้นมา คือใต้ท้องรถอะค่ะจะสแกน แล้วก็จะแสดงผลขึ้นมาหน้าจอว่า ตอนนี้เราขับอยู่ในสถานการณ์ที่พื้นผิวถนนแบบไหน แล้วเขาก็จะทำการปรับให้เราอัตโนมัติเรื่องของการขับขี่ อันนี้ที่เจ๋งค่ะ นอกจากเขาปรับให้อัตโนมัติแล้ว เราก็ปรับเองได้ค่ะ ในส่วนของตรงนี้เนาะนี่ค่ะ ก็จะมีบอกว่าเนี่ยขับเคลื่อน4ล้อ สัญลักษณ์เขาก็จะเป็นแบบนี้เนาะก็แค่แบบหมุนคลิกๆแค่นี้เองค่ะ มันก็จะทำให้เราปรับเป็นขับเคลื่อน4ล้อด้วยตัวเราเองเนาะเป็นอัตโนมือโอเค ถัดมาเป็นเกียร์ค่ะ เกียร์ของเขาเป็นเกียร์ไฟฟ้านะคะ เป็นเกียร์ไฟฟ้า 9 speed ค่ะ ซึ่งใช้งานได้ง่ายค่ะ ก็แค่กดแล้วก็เลื่อนลงปกติเนาะ นอกจากนี้ นอกจากเกียร์ตรงนี้แล้วเขาก็ยังมี paddle shift ด้วยที่พวงมาลัย เนี่ยค่ะ เราสามารถลดเกียร์หรือว่าเพิ่มเกียร์แบบเหมือนอารมณ์ว่าอยากขับโหมดเกียร์ธรรมดา เราก็ใช้ paddle shift ได้ค่ะ ช่วยในการแซงหรือว่าในการแบบอาจจะแบบไปออฟโรดขึ้นเขาขึ้นเนินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถทดเกียร์จาก paddle shift ได้ค่ะเนาะอ่ะลงมาที่เดิมค่ะ ตรงนี้เป็นเบรกไฟฟ้าเนาะมีเบรกโฮด้วย แล้วก็เป็นเบรกไฟฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็ ที่เราบอกว่าอันนี้ก็คือจะเป็นระบบช่วยจอด ซึ่งเขาอะสามารถจอดได้ 3 แบบก็คือแบบเข้าซองทะแยง หรือแบบขนานหรือว่าแบบถอยเข้าซองปกติค่ะเนาะอันนี้ก็เพิ่มฟังก์ชันในการจอด เพราะว่าบางคนอะอย่างจอยอะค่ะ ก็เหมือนเป็นผู้หญิงตัวเล็กบางทีเป็นรถคันใหญ่อย่างเงี้ยเอ๊ะจะถอยจอดยังไงอะเราสามารถกดตรงนี้เพื่อเนี่ยค่ะ หน้าจอขึ้นมาว่า เอ๊ะเราจะถอยจอดหรือเราก็สั่งเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ สามารถสั่งกด ระบบหาที่จอดรถอะไรได้เลย เราก็ทำตามสามารถทำง่าย ๆนะคะ สามารถทำตามคำสั่งหน้าจอค่ะ เขาก็จะหมุนพวงมาลัยเอง หรือว่าหามุมเองให้เราสามารถเข้าช่องจอดได้อย่างปลอดภัยค่ะ แล้วที่บอกไปคันนี้เขาคือออฟโรดนะคะออฟโรดของเขาว่าจุดเด่นของเขาระบบ ที่ช่วยเหลือก็คือระบบ Tank Turn ค่ะ ระบบ Tank Turn อธิบายให้ฟังง่ายๆ ก็คือจะเป็นระบบที่ช่วยในการบังคับเลี้ยว โดยเขาจะส่งแรงเบรกไปที่ล้อหลัง เพื่อให้วงเลี้ยวนั้นแคบลงแล้วเลี้ยวรถได้ง่ายขึ้นค่ะแทนกุญแจ ก็ยังเป็นทรงสี่เหลี่ยมเนาะแล้วก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์เหมือนโลโก้ด้านหน้าเลยเห็นไหมคะอันนี้เหมือนแบบเท่อะเหมือนแบบคล้ายๆหุ่นยนต์เหมือนกันเนาะแบบดูบึกบึนแข็งแกร่งดีค่ะจะสังเกตได้ว่าทุกอย่างเขาใส่ใจรายละเอียดมากเลยค่ะแม้แต่ถาดนะคะก็เหมือนบุด้วยหนังเนาะเหมือนบุด้วยหนังเนี่ยป้า เปิดมาปุ๊บเป็นช่องเก็บของ โห ลึกมากเลยค่ะ นี่ใส่ถ้าเป็นผู้หญิงนี่ใส่กระเป๋าได้สบายๆซ่อนเงินได้สบายเลยอะ <laughs> โอเค ด้านหลังเดี๋ยวไปดูด้านหลังเนาะเห็นคันใหญ่ๆอย่างนี้นั่งแล้วจะรู้สึกใหญ่เหมือนที่เราเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะแล้วนี้เอนจอยก็มานั่งข้างหลังแล้วนะคะด้านหลังเขาก็ ซอยสูง155เนาะก็ยังเหลือๆแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรเลื่อนเบาะไปด้านหน้าหรือเปล่าเนาะด้านหลังค่ะจากประตูเนาะตรงนี้ก็ดีไซน์มาสวยงามค่ะก็คือบุมาอย่างพรีเมียมเลยค่ะอันนี้ตัวลำโพงเนาะนี่ที่เราเห็นเขาเปลี่ยนสีแล้วนะคะ Ambient Light เมื่อกี้เป็นสีแบบม่วงๆชมพูเนาะนี่เปลี่ยนแล้วเมื่อกี้ส้มอันนี้เหลืองแล้วค่ะเขาก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเนาะมีหลายสีค่ะทีนี้ตัวกระจกโอเค กระจกตรงนี้เขาแบ่งเป็น2ด้านนะคะอันนี้ก็คือเราจะเปิดได้เฉพาะได้แค่ส่วนนี้เนาะอันนี้ก็คือเขา จะฟิกไว้เลยค่ะจะเปิดไม่ได้นั่งแล้วดูแบบไม่อึดอัดก็จะแบบว่าสบายตามากขึ้นค่ะอันนี้เป็นที่เก็บ ของด้านหลังเบาะคนขับเนาะทีนี้เบาะอะค่ะเรามีความรู้สึกว่าเหมือนช่วงเนี้ยมันจะยังไม่ถึงขานี่ขนาดตัวเล็กนะคะ อาจจะนั่งได้แค่3ท่านเหมือนว่าถ้าเกิดตัวเล็กๆเลยค่ะตัวเล็กๆอย่างเราอะนั่งได้อยู่เบาะกลางแต่ก็ ไม่ค่อยรู้สึกสบายเท่าไหร่ ก็คือหลักๆก็คือน่าจะเป็นแบบแค่2ที่นั่งเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็คือ มีที่เท้าแขนแล้วก็ใส่แก้วค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกอย่างนี้สบายกว่า เนาะสบายกว่าถ้า3ท่านก็คนกลางอาจจะแบบลำบากนิดนึงค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกของเขานะคะข้างหลังเขาก็จัดมาให้แบบเต็มๆก็คือมีแอร์ด้านหลังให้เนาะก็คือสามารถปรับแยกได้ คนละฝั่งซ้ายขวานะคะถัดลงมาก็จะเป็นที่ชาร์จแบตค่ะสำหรับชาร์จแบตเนาะอันนี้ก็จะเป็น Type A ปกติเนาะ นะคะ โอเค Type C จะมีอยู่ด้านหน้าที่เดียวเนาะ ประตูเป็นลำโพงลำโพงมีทั้งบนด้านล่างนะคะเบาะเขาอะสามารถพับได้ 60-40 นะคะวิธีการพับก็ง่ายๆค่ะตรงนี้ค่ะเขาจะมีเชือกตรงนี้เนาะปกติเบาะอะค่ะเราก็จะสามารถพับตรงนี้ได้เลยเนาะ แต่ไม่ใช่รุ่นนี้ค่ะคันนี้เจ้า Tank 300เขาต้องพับอย่างนี้ค่ะก็คือดึงตัวนี่ค่ะเขาจะมีเชือกดึงเนาะแต่ก็ไม่ยากค่ะดึงมาแบบนี้ก่อนเนาะแล้วก็ ไปพับพนักพิงค่ะนี่ก็จะกลายเป็น แนวราบแบบนี้เลยค่ะด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะเนี่ยถ้าดูชัดๆจะมีเชือกตรงนี้นะคะแค่ดึงออกค่ะแล้วก็เปิดมันก็จะกลายเป็น2 step เนาะแล้วอันนี้ก็พับลงมาเนี่ยค่ะอเนกประสงค์ไหมคะจะใส่จักรยานหรือว่าจะเอาที่นอนมาปูนอนชมดาวผ่านซันรูฟกันได้แบบสบายๆเลยค่ะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นไฟดวงกลางมีมาให้ด้วยค่ะนี่เปิดปิดได้แบบ ง่ายดายเนาะแล้วก็มีไฟด้านหลังให้เช่นกันค่ะจะเห็นได้ว่ารายละเอียดของเขาเนื่องจากเป็นรถที่แบบว่าออฟโรดและผจญภัยเขาจะมีลิง สำหรับไว้ผูกไว้เกี่ยวไว้อะไรให้แบบรอบคันเลยแม้แต่ ตรงนี้ค่ะเวลาจับขึ้นประตูก็สามารถแขวน อาจจะเป็นแขวนแบบพวกอุปกรณ์หรืออะไรพวกนี้ได้เลยค่ะหรือว่าเป็น เนาะร้อยเชือก อาจจะเป็นดีไซน์หรือว่าเพิ่มความสะดวกสบายให้ผู้โดยสารด้วยค่ะเนาะรวมๆภายในห้องโดยสาร ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวไปสรุปให้ฟังอีกทีว่าจุดเด่นของเจ้าคันนี้มีอะไรบ้างค่ะ จะมาสรุปให้ฟังเนาะว่าเท่าที่รีวิวให้ดูกันคร่าวๆแล้วว่าจุดเด่นหรือว่าจุดไหนที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะมันยังได้อีกนิดนึงเนาะก็คือโดยรวมอะค่ะชอบเพราะว่าเป็นรถที่แบบว่าดูลุยเป็นออฟโรดพร้อมลุยพร้อมตั้งแคมป์พร้อมไปคาเฟ่หรือใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยด้านนอกอาจจะดูแบบว่าเหมือนแบบว่าเอ้ยรถคันนี้สำหรับออฟโรดเลยหรือเปล่าหรือว่าใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงไหมจะบอกว่าใช้งานได้จริงเท่าที่เห็นเนาะแล้วผู้หญิงก็ใช้ได้ด้วยไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชายเนาะเหมือนที่บอกว่าอย่างเช่นฝากระโปรงหรือว่าแม้กระทั่งฝาท้ายที่เราเปิดมาก็คือ มันเบามากเขาอำนวยความสะดวกมาให้ไม่เหมือนกับรถที่เราเคยเห็นทั่วๆไปในการที่จะแบบใช้ออฟโรดหรือว่าออกแคมปิ้งเนาะจะเห็นว่าเป็นออฟโรดแต่ภายในแฝงไปด้วยความพรีเมียมค่ะมีแม้กระทั่ง ไฟ ambient light หรือว่า นาฬิกาที่ดูเป็นพรีเมียมแล้วก็คลาสสิกเนาะแล้วก็การตกแต่งของเขาการ แม้กระทั่งคอนโซลหรือว่าตกแต่งด้วยช่องแอร์หรือว่าอุปกรณ์อำนวยความสะดวกหน้าจอแสดงผลหรือแม้กระทั่งการใช้งานที่แบบง่ายดายอันนี้หวังว่าทุกคนอ่ะคงจะเห็นเหมือนกันแล้วก็ชอบในส่วนของตรงนี้เพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นยังไงว่ารถคันนี้น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมหรือว่าชอบในส่วนไหนของรถคันนี้ก็คอมเมนต์มาได้ของเราจะมี2รุ่นคันที่เรารีวิวก็คือเป็นตัว ULTRA นะคะแล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่น Pro ค่ะ วันนี้ฝากกดติดตามช่อง Enjoy by the way ทุกช่องทางด้วยนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย